คนไทยเนี่ยโดนหลอกจะมาจากฝั่งกัมพูชากับลาวครับ ในส่วนใหญ่นะครับทางฝั่งเมียวดีเราจะเห็นภาพของการใช้บัญชีม้าในการโอนเงินต่างๆแต่เราจะไม่เห็นภาพของเป็นคนไทยไปหลอกที่นั่นครับ
ร่วมมือกับกัมพูชาในการเรื่อง
อ่าอันนี้
แก๊งคอลเซ็นเตอร์เมื่อวานนี้
ครับครับอันนี้เป็นเป็นความร่วมมือระหว่างนายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศนะครับ ทั้งนายกรัฐมนตรีของไทยและกัมพูชา ท่านแพทองธารกับท่านฮุนมาเนตนะครับในการร่วมมือกันในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ ผมเองเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ได้รับมอบหมายให้ไป ไปประชุมร่วมกับทางเจ้าที่ตำรวจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติกัมพูชาครับ ในวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะได้เห็นว่าทางกัมพูชาก็ได้มีการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งในนั้นก็จะมีทั้งคนไทยและต่างชาตินะครับ เดี๋ยวในตัวเลขของคนไทยทั้งหมดในเบื้องต้นเนี่ยเราได้ประมาณอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนครับเดี๋ยวผมจะรอ ตัว confirm ตัวเลขอีกครั้งหนึ่งครับเนื่องจากว่ามีทางกัมพูชาก็จะมีการเข้า อีกบางจุดเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งผมจะจะเรียนให้พี่น้องประชาชนให้ทราบว่าเนี่ยนี่คือความร่วมมือ ทำงานร่วมกันระหว่าง นายกไทยกับทางนายกกัมพูชานะครับในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับและไม่จำกัดเฉพาะ คนไทยนะครับเราก็จะเห็นว่ามีคนต่างชาติด้วยที่อยู่ในแก๊งนะครับ
โครงสร้างอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับที่พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทำ
ใช่ครับตอนนี้ต้องเป็นเรื่องของกฎหมายกัมพูชาครับซึ่งทางกัมพูชาก็ได้จะมีการเก็บพยานหลักฐานในการในการดำเนินคดีต่อไปครับ
เห็นเห็นว่าเราจะมีการตั้งศูนย์ด้วยตอนนี้เราเราได้คิดชื่อหรือยังคะว่าศูนย์ศูนย์
คงเป็นศูนย์ประสานงานระหว่างไทยกับกัมพูชาครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะต้องไปดำเนินการอีกอีกส่วนหนึ่งครับหลังจากนี้ไปครับ
จุดที่เราไปทลายเมื่อวานนี้ถือว่าครบหมดยังครับ
เดี๋ยวคงต้องต้องรอดูครับเดี๋ยวคงต้องรอดูครับ ก็ต้องทำงานร่วมกันครับก็ต้องขอขอบคุณทาง ประเทศกัมพูชาครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ ให้ความร่วมมือ ทำงานร่วมกับเราอย่างเต็มที่ครับในครั้งนี้ครับ
ท่านครับเปอร์เซ็นต์ที่คนไทยภายในประเทศเราโดนหลอกเนี่ยมันมาจากฝั่งเมียวดีหรือว่าฝั่งของกัมพูชามากมากกว่ากัน
คนไทยเนี่ยโดนหลอกนี่จะมาจากฝั่งกัมพูชากับลาวครับ ในส่วนใหญ่นะครับทางฝั่งเมียวดีเราจะเห็นภาพของการใช้บัญชีม้าในการโอนเงินต่างๆแต่เราจะไม่เห็นภาพของเป็นคนไทยไปหลอกที่นั่นครับ และในเบื้องต้นตัวเลขคนที่ทางการพม่า ได้ช่วยกวาดล้างแล้วก็ทางชนกลุ่มน้อยได้ช่วยกวาดล้างตรวจสอบนะครับเบื้องต้นผมก็ยังไม่เห็นคนไทย ที่เกี่ยวข้องอยู่ในพื้นที่ทางเมียวดีนะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ